สวัสดีค่ะ วันนี้จะเขียนหัวใจ
โอเค <laughs> วันนี้จะเขียนหัวใจค่ะ โอ้ยทำแล้วนั่น น้องเอลล่าบอกวันนี้จะเขียนหัวใจนะคะ ดูค่ะทุกคนทำหัวใจแล้ว
เอา
เอาทำสวยๆค่ะ
ลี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 
อืม
คุณแม่ทำไม่ได้
เอาสี
ทำไม
น้ำเอาสีเหลืองใส่ไปก่อนนายเอาสีขาวเอาเอาทำไม่ได้เอาเนี่ย
ระวังสีชมพูนะ
อืม
ฉันจะทำอันนี้ก่อน
โอเค ไม่เอาสีอื่นเหรอ เอาสีนั้นเหรอ
ไม่ยำเยอะยำเยอะยายายานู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 ยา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 
โอ้ยโอ้ยเอาไปทำสิไป
สามีสามีชุมสามบะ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 นี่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 หมา
อย่าไปทำวาดให้มันเสร็จค่ะ ไป
เอ๊ะจะไปถ่ายรูปกันสามคนเหรอ
ถ่ายเยอะเลยสามคนไปไปถ่ายสามที่ไหนสองค่ะ เอาวาดค่ะวาดให้มันเสร็จ โอ้ยผีเสื้อสมมาฟูนเหรอ
ปิดเละเอ๊ะโอ้
เอามันจะพังนะ
เอ๊ะปิดเอาปวดเหรอไม่ได้
ทำให้มันสวยๆค่ะ
ไม่เอามาคุณแม่ให้ทำ
อันนั้น นายให้น้องลูกทำเองค่ะ
ไม่ต้อง
ทำไมเหรอ
ทำไมอยู่ข้างบนนี่ อยู่ข้างบน
ทำไมอ่ะ น้องเห็นแล้วทำไม่ได้แล้วมาดูค่ะ อันนี้ทำแล้วค่ะ สวยมากเลย โอ้ เอาน้องเอาสีขาวใส่ค่ะ นี่มาม่าช่วยทำแล้วเนี่ย น้องเอาสีขาวใส่ สีชมพูก็ได้ มันสวยไหมคะ สวัสดีค่ะ น้องเอ็นละเล่นระบายสีน้องทำอะไรคะนั่น เรนโบว์เหรอ
ไม่
อ้าว ทำอะไรคะ สวยมากเลยค่ะ เอาทำค่ะ เก่งมาก สวัสดีจ้า
คุณแม่ ฉันจะทำ Youtube ปะเนี่ย
เยอะน้องก็ทำ Youtube นั่นแหละก็ทำ
ฉันจะล้มนะ ฉันจะล้มคุณแม่
อ๋อลบแล้วนะเอาลบเลยค่ะ
เนี่ยดูนี่สิ
อุ้ยเยอะ
มันลูมมันนะ ลอย ลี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  แล้วก็ดอกไม้ คุณแม่มันจะล้มมั้ง
ค่ะ เอ้า ทำไมมันลง อุ้ย
มา
นั่นมามาเยี่ยมไป
มา มาอยู่นี่นี่แล้ว
นี่ โอเค ฟาดีคอม
อ่าขอบคุณค่ะ
ไฮไฮ ฮัลโหล เอาทาบุต ดีลิท สวัสดีนะคะ ทักทายนะคะ เด็กน้อย วาดรูป <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาผ่านเข้ามาทักทายรับชมเอาลบลบให้หมดจ้า นะอย่าไปทำค่ะ เอาลบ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  คันคันดูเสียหายสิไหนคันดู เห็นละ คันดูเสียหายหาลูสวัสดีค่ะไหนเลย ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ น้องจะวาดรูปอะไรอีกคะ
ว่ารูปเออ มันลงมา
Oh my god.
วาวาวาอา Jeg vet ikke hva er en ting den.
Ja, der er en plass.
Nei, vi ser ikke.
Ja, sånn.
ทักทายจ้า เด็กน้อยบอก มามาเปิดวิดีโอหน่อยทำ Youtube หน่อยวะ
ทำ ทำอันไม่นะคุณแม่
โอเค น้องจะเอาอะไรล่ะ
สีชมพู
เอาวาดเองเลยค่ะ วาดเป็นไหม
ทำไม่ได้
โอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสวัสดีค่ะ
ฉันจะไม่ทำอีกแล
นี่ไงมีคนมาดูลูกอยู่ มีคนมีคนให้ดอกไม้นี่มีคนให้หัวใจด้วย
้ ว ฉันจะกด
เอ้ยนายมันกดไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่
เออ
TikTok <laughs> มันกดไม่ได้ ขอบคุณนะคะ
ฉันจะดูหัวใจ
เอาน้องขอบคุณก่อน
ฉันจะดูหัวใจ
มันทำไม่ได้ไม่ใช่ TikTok แม่เอาดูนี่หัวใจมามาทำให้ สวยมาก <laughs> น้องเคยกดเคาะหน้าจอแล้วมันมีรูปหัวใจทำเล่นอ๋อ <laughs> เดี๋ยวก่อนที่แบตเตอรี่มามาจะหมด เอา เอาดอกไม้ไหม
ใช่
อื
อี
ม
อีปีปีปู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 มือปูมือปูมือปูมือ
อื ม ให้น้องเอลลาทำระบายสีค่ะโอ้
ปูมือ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  มือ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 
ระบายสวยๆนะ
เอาสีขาวคุณแม่เอาสีขาวหน่อย
อืมมาชิกู
โอเค ลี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 
ดีลีลี อย่าทำสวยๆนะคะ
ลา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 คุณแม่มาฟังฟังไม่หมด
ทำไมทำไม่สวยล่ะ โอ
บาย้บายเอ้า
เอ้า
เอาทำไมน้องนี่
น้องเลิกแล้วเหรอ
โอ้ย
มาปิด telephone มามาก่อนถ้างั้นอะ
ไม่ ทำไม
ละเมื่อกี้นะคะ เขาจะวาดรูปเขาเลยบอกให้ บอกให้มามามาเปิดกล้องให้หน่อย เลยต้องเปิดไลฟ์ <laughs> ซอยซอย ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ อุ้ยสวยมาก
เออเอ๊ะ
มามาปิดแล้วนะถ้างั้นนะ
ไม่ได้หยุด
ไม่ได้อะไรอ่ะ ก็น้องไม่คุยแล้วใน
เออ
น้องไม่ดูแล้ว Youtube มามาก็จะปิดแล้วนะ วาดนก <laughs> วาด
ไม่ใช่
วาดโครงกระดูก <laughs> ผมใช่ไหม โครงกระดูกไหม เยอะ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 
ฉันจะใช้ไปแล้ว
ซัน ซันวาดรูป เอาอย่าเข้าไป วาดรูปพระอาทิตย์เหรอคะซัน
คุณแม่จ๋าฉันอยู่ตรงนู้นไง
โอ้ย ปิดแล้วนะทางนั้นน่ะ
ไม่
เล่นกับกล้องไงเธอน่ะ
ทำอันใหม่
ถามสิ
ทำอัน
ขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะซูบีโซบีขอบคุณค่ะ
เอาทำสวยๆ ขอบคุณค่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะอย่างงี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ นี่ไงมี
ปีด
มีหัวใจด้วย
ถ้าจะไงปึก
กดหัวใจให้เอลล่าหน่อยค่ะ
ฉันจะขอถือใจ
กดไม่ได้ <laughs> มันกดไม่ได้นะคะ <laughs> ดู ถามสิ พี่ชื่ออะไรคะ ถามหน่อย พี่ชื่ออะไรคะ
พี่พี่
พี่
พี่พี่หนู
พี่พี่ชื่ออะไรคะ จะจะจะ หนูชื่อเอลล่าค่ะ เอามาเลยเร็ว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 
ฉันจะลอบลงไป
เธอไปทำอะไรอยู่ข้างในน่ะ มาม่าปิดแล้วนะ
ไม่ได้ ฉันอยู่ตรงนู้นไง
จิกกะบูก่อน จิกกะ
จิกาบู
จิกกะบู
จิกาบู บ๊ายบาย
I see you.
I see you.
How are you?
How are you? ฉันลอบลงมาแหละ
How are you?
How are you?
How about you? <laughs> I miss you.
Mama.
<laughs> I miss you ไหม I love you.
I love you.
ทำยังไง I love you
I love you.
ทำทำมาทำตรงกล้องสิ มาทำยังไง I love you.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 
I love you.
Mini heart ทำไง mini heart mini heart <laughs> โอเคทำโอเค โอเค โอเค โอเค
Okay, okay.
Kan du synge?
Li li li
Kan du synge?
li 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 li
En
อาคาโรเพีย
to tre
ทัก
Lille
อ่ะ
เลเลคอปอะไรนะ โอ้ยอย่าเข้าไปเลยมันนะ <laughs> So sweet, thank you, thank you.
แม่แม่
เอลามาเซ Tusen takk ค่ะ
ฮะ
Tusen takk นะ thank you.
คุณแม่ฉันอยู่ตรงนู้น
ไหนลุกขึ้นมา เอามามาปิด telephone แล้วนะ มามา close it. Can you say bye bye?
น้อย
นาย ไหนก็ดูคอมเธอสิ่งแกโอซิตฮาร์ซิเตเฮ้ยเฮ้ยว่าแชร์ว่าแชร์ว่าแชร์ Hey baby hey baby hey baby อาดู baby อาดูเย็นเด้ออาดูฟรี You are sweet. You are sweet. No. No. Eller yes. ได้จิกกะบูกันเลยจิกกะบู I see you. มาร้องเพลงให้หน่อยจอนนี่จอนนี่ yes papa eating sugar no papa telling lie no papa open your mouth ah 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 <laughs> See you see you bye bye see you next time ไหนออกมาว่าเยอะเลยเอา
Hallo.
see you bye bye
ฉันจะ ไม่บาย
bye bye ดินน่ะเอา
ฉันจะกด
ไหน bye bye ก่อน
บายบาย
bye bye kissing ละ bye bye จุ๊บ bye bye เฮ้ยมันกดตรงนี้นี่ X
X
yeah
ฉันจะกดนะ
จะกดนะ ปิดแล้วนะ
อันนี้นะ
ปิดแล้วนะ X นะ bye bye ทำงี้ bye bye ก่อน
บายบาย
See you next time.
See you. ฉันจะปิดนะ
โอเค
ฉันจะออนมา Youtube
yeah ปิดตัวนั้น กดตัวนี้
อืม
นี่เด่นสิ้นสุดตรงนี้ สิ้นสุด